สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาไปงานต้อนรับหน้าร้อนที่ชื่อว่า Midsommar นะครับ ซึ่งมันเป็นงานที่คนสวีเดนเขาออกมาเฉลิมฉลองเทศกาลต้อนรับหน้าร้อนกัน ซึ่งที่ที่ผมไปนี่ก็ชื่อว่า Tyresö Slott ซึ่งก็เป็น park ที่คนเขาชอบมานะครับ แล้วก็มีปราสาทวังอยู่ใกล้แม่น้ำนี่เดินไปเลยต้อนรับหน้าร้อน <laughs> ไปดูเขาเต้นรำรอบต้นไม้อันนั้นกัน คนก็เยอะแยะมากมายออกมาเต้นรำรอบต้นไม้เขียวๆนี้สตงอะไรสักอย่าง <laughs> ซึ่งก็เป็นภาพที่น่ารักมากสำหรับเรา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบที่มาดูเพราะว่าปกติก็บินไปไทยกลับบ้านหรือไม่ก็ทำงาน แต่ปีที่แล้วอะคือป่วยเป็นปอดอักเสบก็ไม่ได้มีโอกาสมา นี่แล้วเราก็เข้ามาเที่ยวชมปราสาทนะครับ หาคอนเทนต์ทำซึ่งสิ่งที่แย่อย่างหนึ่งรู้ไหมคืออะไร คือน้องสาวผมตกบันได แล้วเพิ่งซื้อไอติมมานี่สภาพคนกินไอติม แล้วสภาพน้องสาวที่ตกบันไดไหลชัดลง